นิดหน่อยนะครับ ผมจะพูดถึง ประวัติส่วนตัวของผมก่อนนะครับ ว่าทำไมผมถึงมาเป็นคริสเตียนได้ เมื่อก่อนผมเป็นผมนับถือศาสนาพุทธนะครับ ผมอยู่วัดตั้งแต่ตอนเด็กๆ ตอนเช่าตัวหมอกดอยเขาเนี่ย แล้วก็อยู่วัดมา จนเรียนจบก็ได้บวชเป็นพระนะครับ จากนั้นก็ได้สึกออกมา ทำงานเป็นช่างเหล็กอยู่หนึ่งปี พอดีได้รู้จักกับ มหานายกคนหนึ่ง ที่น้ำจำนะครับ เขา ชวนผมมาทำงานด้วย
Opportunity 打的是你可能的。
เพราะ เพราะว่าชอบเตะฟุตบอลเหมือนกันเนาะ ผมก็เลยมาทำงานอยู่ที่บ้านน้ำจำ ก็เลยก็เลยได้รู้จักกับมคโควิด จากนั้นก็ได้แต่งงานกับ แฟนที่อยู่น้ำจำนะครับ ก็เลยได้ย้ายมาอยู่ที่น้ำจำแล้วก็มีโอกาสได้เดินทาง ขึ้นไปทำงานอยู่ที่ ไปทำงานสร้างโบสถ์อยู่ที่ห้วยข้าวรีบนะครับ ไปครั้งหนึ่งก็ประมาณหกเจ็ดวันกลับ อีกครั้งก็หกเจ็ดวันกลับ ก็ไปหลายครั้งอยู่ จน ตอนนั้นผมยังไม่เชื่อนะครับ ตอนผมไปอยู่กับพวกเขา ไปช่วยพวกเขาทำงานเนี่ยผมยังไม่เชื่อเลย ผมยังเป็นพุทธอยู่ มีผมคนเดียวที่เป็นพุทธพุทธศาสนาเนาะ พวกเขาเป็นคริสเตียนหมด ผม ก็ได้ซึมซับ มาประมาณสิบกว่าปี ผมถึงรับเชื่อว่าพระเยซูคริสต์เป็นองค์พระเยซูเจ้านะครับ วันหนึ่ง วันที่ผมก่อนที่ผมจะรับบัพติศมาได้มีผู้ปกครองท่านหนึ่งนำผมมารับเชื่อเนาะ ว่าจะกลับใจจากการเป็นพุทธศาสนาเนี่ยมาเป็นคริสเตียน พอผมกลับไปบ้าน วันหนึ่งผมฝันเห็น ผมฝันเห็นงูยักษ์นะครับ หลายตัว วิ่งไล่ผมเนาะ มันไล่ผม หัวมันเหมือนพญานาคนะครับ ผมไม่เคยเห็น บนโลกนี้ผมยังไม่เคยเห็นเลยนะครับ แต่ผมเห็นในในความฝันของผม ผมนึกขึ้นได้ว่า ผมนี่ก็จอมคาถาคนหนึ่งเนาะ ผมก็ท่องคาถากะ ผมท่องคาถาแล้วมันมีเสียงหนึ่งพูดออกมา ให้ผมได้ยินว่าไม่ต้องพูด ไม่ต้องท่องแล้ว คาถาที่ผมพูดน่ะ มันก็พูดได้ มันมันบอกผมนะ สุดท้ายผมไม่รู้ทำยังไงเนาะ ผมก็ถือแขนแฟนผมในวิ่ง สุดท้ายผมมานึกได้เนาะ คำเดียวที่ผมพูดคือในนามพระเยซู จากนั้นทุกสิ่งก็หายไป นะครับ ผมถึงมั่นใจว่า พระนามที่ยิ่งใหญ่และ สูงสุดที่สุดก็คือนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าของเรานะครับ ขอให้พี่น้องได้มีความหวังใจในเรื่องนี้ ผมมีพระวจนะขององค์พระเยซูคริสต์ สองที่นะครับ ในพระคัมภีร์เดิมบทเพลงสรรเสริญ บทที่เก้าสิบสอง เก้าสิบเอ็ด ข้อที่สิบเอ็ดถึงข้อที่สิบหกได้กล่าวว่า เพราะพระองค์จะให้พวกทูตของพระองค์คุ้มครองท่าน ให้ระวังรักษาท่านตามมรรคาของท่านทั้งสิ้น พวกพวกทูตนั้นจะประคองท่าน รับท่านไว้ด้วยมือ เพื่อเท้าของท่านจะไม่กระทบหิน ท่านจะเหยียบสิงโตและงูร้าย จะเหยียบย่ำสิงโตหนุ่มๆและงูลงใต้เท้า เพราะผู้นั้นได้รักเรา เราจึงจะช่วยเขาให้รอด เขาจะร้องเรียกเราเมื่อไร เราจะตอบเขาเมื่อนั้น เราจะอยู่กับเขาในยามทุกข์ยาก เราจะช่วยเขาให้รอด และจะให้เกียรติให้เกียรติยศแก่เขา เราจะให้เขาอายุยืนเป็นที่พอใจเขา และจะสำแดงความรอดของเราให้เขาเห็นนะครับ ขอบคุณองค์พระเยซูคริสต์สำหรับพระวจนะคำขององค์พระเยซูคริสต์เจ้านะครับ คำสัญญาที่องค์พระเยซูคริสต์เจ้าได้ให้ไว้นะครับ ว่าองค์พระเยซูคริสต์จะทรงคุ้มครองรักษาปกป้องนะครับ และพระคำขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าอีกที่หนึ่งนะครับ ในบทเพลงหรือในพระคัมภีร์ใหม่นะครับ ลูกาบทที่สิบข้อที่สิบเก้ากับข้อที่ยี่สิบได้ได้บอกว่า เราได้เห็นซาตานตกจากฟ้าเหมือนฟ้าแลบนี่แน่ เราได้ให้พวกท่านมีอำนาจเหยียบงูร้ายและแมลงป่อง และมีอำนาจใหญ่ยิ่งกว่ากำลังศัตรู ไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่จะทำอันตรายแก่ท่านได้เลย แต่ นะครับ มีคำว่าแต่ แต่ว่าอย่ายินดีในสิ่งนี้ คือที่พวกผีอยู่ใต้บังคับของพวกท่าน แต่ จงชื่นชมเพราะนามของท่าน จดไว้ในสวรรค์นะครับ ชื่อของเราทุกคนที่รับบัพติศมาในน้ำในนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า ได้จดไว้ในทะเบียนประชาชีพ ซึ่งบันทึกไว้ในบนสวรรค์นะครับ เมื่อวันที่องค์พระเยซูคริสต์เจ้าเสด็จกลับมา เราทั้งหลายจะได้ขึ้นไปพบกับองค์พระเยซูคริสต์ที่นั่นนะครับ ขอบคุณองค์พระเยซูคริสต์เจ้านะครับ คงจะใช้เวลามากเกินไปนะครับ โอกาสนี้จะขอร้องเพลงนะครับ จะร้องเพลงสักหนึ่งเพลงนะครับ ขอเชิญครับ